สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ออกทำงานในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ ก็ไปพบกับไก่แจ้ ตัวขนาดกำลังดีครับ สวยงามเลยตัวนี้ ครับเข้าตำรา ขาดำเดือยดำ ปากดำนะครับ หูขาวนี่ครับ หูขาวครับ ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นไก่ป่าลูกผสม ไก่ป่าสายพันธุ์หูขาวลูกผสมกับไก่แจ้นะครับ แต่เลือดไก่ป่าสูงมากนะครับ ดูรูปร่างดูขาดูอะไรนี่ เลือดไก่ป่าสูงมากนะครับ ของพี่น้องที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ แม่ครับ แบซื้อมาเท่าไหร่
นี้ซื้อสองพัน
ซื้อมา สองพัน นะครับ พี่น้องครับดูครับ ไก่ตัวแค่นี้นะครับ ราคา สองพัน บาท ราคา สองพัน บาทนะครับ พี่น้องที่อำเภอสะบ้าย้อย ซื้อมา สองพัน บาทครับ ได้ได้แข็งหรือยังครับ ตัวนี้แข็งหรือยัง
แข็งแล้ว
แข็งแล้วนะครับ
ไม่ไม่ได้เพราะว่าไม่คุ้น
เป็นไก่ใหม่อยู่
ครับ
สวยนะตัวนี้นะ
เพิ่งลง เพิ่งลงวันนี้
ไก่สนามไหนครับที่ไปแข่ง
สนามจึงาจึงาบางเนียง
อำเภอ บ้านเนียง
ครับ
เมืองยะลานะ
ครับ
โอ้นี่นี่ครับ ไปทำงานก็เอาไปด้วยครับ รักมากอ้าวได้หนึ่งดอกแล้ว ผ่านไปสองนาทีได้หนึ่งดอก เพราะห่วงอาหารอย่างเดียวครับไม่ขันนี่ครับ ตั้งชื่อหรือยัง โอ้สองดอกนี่ขยันพอสมควรครับสองดอกละสองนาทีสองดอกนี่ก็ไม่เร็วนะ
ครับ
ถือว่าไม่เร็วไก่ใหม่ยังไม่ผ่านสนามอ้าวสามดอกแล้ว โอ้นี่สองนาทีครึ่งนี่สามดอกก็โอเคนะแบนนะ
ครับ
เออครับให้กินหญ้าเนี่ยเจ้าของก็กลับมาจากทำงานนะครับ เอาไปทำงานด้วยอ้าวสี่ดอกแล้ว โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย มีอนาคตนะ มีอนาคตมีอนาคต มีชื่อหรือยังนะ
ชื่อปรี
ไก่นะ
ครับ
โอ้สี่ดอกแล้วเจ้าปรีนะ
ครับ
โอ้เจ้าปรีอืมเจ้าปรีนี่มีโอ้นี่มีเสียงเจ้าถิ่น แบเลี้ยงมากี่ตัว
เลี้ยงทั้งหมด แปดตัวพร้อมตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียรวมแปดตัวพ่อพันธุ์ด้วยนะ
ครับ
ไม่ผิดหวังแบไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังครับพ่อพันธุ์ โอ้ตัวนี้ขยันมากครับเนี่ย ขยันอนาคตดีอนาคตดี ซื้อมาสองพันไม่ผิดหวัง ขายตอนนี้ไม่ต่ำกว่าสามสี่พันแน่นอนนะ ดอกละพันโอ้หลายดอกแล้วเนี่ย ครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับใครที่มีเนื้อที่ มีสายพันธุ์ดีๆหรือว่ายังไม่มี ก็ไปหาซื้อสายพันธุ์มานะครับมันก็มีทั้งหูขาวหูแดง ก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าปลีสะบ้าย้อยนะครับเจ้าปลีสะบ้าย้อย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ